สวัสดีค่ะ ทำกินทำเก๋จะมาทำสลัดโรลแตงกวากันนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้จะมีอะไรบ้างคะลูก
มีแตงกวาค่ะ
มีผัก อ่า กาดหอมนะคะ มี
มีปูอัดค่ะ มีแอปเปิ้ลมีแครอทค่ะ
แอปเปิ้ล แครอทค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำสลัดนะคะ
มีไม้จิ้มฟันด้วยค่ะ
วิธีทำนะคะ เดี๋ยวขอหยิบจานก่อน
แต่
ขั้นแรกเราจะทำแตงกวาฝานให้บางๆอย่างนี้นะคะ ใช้แทนแป้งนะคะ แล้วก็เอาผักผักวางก่อน
ค่ะ
ผักวาง อ่า เอาอะไรนะลูก
แตงเปิ้ล
แอปเปิ้ลแครอทนะคะ
แครอท
แล้วก็
ปูอัด
ปูอัดวางไว้ข้างบน
แล้วก็ม้ว
แล้วเราก็ค่อยๆม้วน
น
น้องหม่อนหยิบ อ่า ไม้จิ้มฟันให้แม่ด้วยลูก
นี่ค่ะ
ม้วน ใช้แทนแป้ง บางคนบอกว่า อุ๊ย ทานแป้งแล้วมันจะอ้วน ก็เสียบไว้นะคะ เพราะมันจะไม่เหมือนแป้ง แป้งมันจะเหนียวเนาะ มันจะติด แต่ตัวนี้เราเป็นแตงกวา หรือว่าเราจะทำเป็นลายก็ได้นะคะ ทำเป็นลายแบบนี้ แล้วแต่ ผักวาง
ลาย
แครอท อ่า แอปเปิ้ล แครอท
ปูอัด
ปูอัด ม้วน
จิ้มฟัน
อันนี้จะไม่ได้ทานแป้งเลย ก็จะอาจจะเป็นแป้งจากปูอัดนิดหน่อย ก็แคลอรี่ก็ต่ำ แล้วก็เสียบไว้
ผักเยอะกว่านะคะ
นี่ อ่า เบี้ยวนิด
อุ้ย มันหล่นแล้วใช้ไม่ได้ โอเค
เอาอีก ทำให้ดูสักสามอันนะคะ
สามอันน่ารักมากเลยค่ะเหมือนซูชิ
เหมือนซูชิเหรอ หนูชอบทานผักไหมคะ
ไม่ค่อยชอบ
ต้องหัดทานนะคะ จะได้หุ่นสวย
ก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะ เราก็เสิร์ฟพร้อมน้ำสลัด ทำเก๋ๆไว้ให้ อ่า ทานเวลาว่าง
เก๋มากเลยค่ะ
เราเวลาเราทานก็ปึ๊บ ก็ดึงไม้จิ้มฟันออกก็ได้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ
ไม่แอบกินด้วยค่ะ
จิ้ม อ้ำ อ่า
อืม
สำหรับวันนี้นะคะ ทำกินทำเก๋ก็ขอลาไปก่อน
อ๋อ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อร่อยเลยค่ะ
บ๊ายบา ย